อ่าสวัสดีท่านผู้ชม อ่าเมื่อนี้ก็ขอนำเสนอไอ้มุมมองต่างๆของแต่ละอ่า บุคคลแต่ละครอบครัวนะพี่น้อง เพราะว่าประชาชนเฮาชาวชนบทเฮานี่ การดำรงชีวิตแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไป อันนี้ ก็สารวนอยู่กับลูกกับเต้าแหล้วเอ่อตื่นเช้ามาก็ต้อง ดูแล เด็กๆอ่านี่คือครอบครัวที่มีลูกหลายพี่น้อง อันนี้ก็คือ หมองทำมาหากินของแต่ละคน เอ่อแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ ไอ้ถนัดไผถนัดมันว่าซั่นซะ อืม อ่าอันนี้บรรยากาศ ยามเช้าๆของมันนอกมันนาเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ชาวพุทธเฮาที่หลงลืมบ่ได้ก็คือการตักบาตรทำบุญ ให้พระสงฆ์องค์เจ้าที่เพิ่นออกมารับบิณฑบาต ทุกมื้อ การทำบุญนี่ บ่ต้องจำเป็นต้องไปทำวัดพี่น้องทำ ทุก ได้ทุกทีที่มีโอกาสทำอย่าไปตั้งใจทำมันสิมันสิเป็นผลเสียแก่ก็ผลใดพี่น้อง ทำบุญให้ทำด้วยใจบ่แม่นทำด้วย เห็นหมู่เขาเฮ็ดนั่นน่ะพี่น้องเฮาต้อง มีจิตใจเป็นกุศล อยากเฮ็ดอยากทำเฮาจังเฮ็ด แล้วก็อย่าเลือกโอกาสอย่าเลือกเวลาเพราะว่าการทำบุญทำทานนี่มันมันมัน เฮ็ดได้ตลอดเวลาพี่น้อง เฮาเฮ็ดด้วยใจบ่แม่นเฮ็ดด้วย เห็นหมู่เฮ็ดนะ อย่าเสียเอาหมู่มาเป็นบรรทัดฐานของการทำบุญพี่น้อง อันนี้ก็คืออาชีพอีกอย่างหนึ่งของไอ้ชุมชนเฮาคือการเลี่ยมพระ เฮาก่อพระ หากินไปวันๆพี่น้อง จากสถานการณ์โควิด ที่เคยเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเพราะว่าพิษโควิด มาอยู่บ้านนอกเฮาก็ มีแนวอะไรพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง อ่า ตลาดตะลี่ก็อาศัยรถพุ่มพวงรถไอ้ตลาดบ้านนอกเฮานี่ล่ะ มาขายให้กินบ่ต้องจำเป็นต้องเข้าในเมืองในนาเขาตลาดอำเภอพี่น้อง เพราะว่า เฮาถ่าจ่ายอยู่กับเพื่อนก็ได้กินพี่น้องกินหยังก็ได้กิน เพราะว่าคุมื้อนี่เขาบริการฮอดหม้อง มีทุกอย่างที่มาขายให้เฮากิน นี่ก็คืออัน มุมหนึ่งของชีวิต
นี่คือ
ชาวบ้านเฮาเนาะ
ปลาดุกนะ
หาอยู่หากิน
เออ แล้วตรงมา เออขายดีที่สุดเลย
อยากได้หยังอยากหยังก็
แกงอ่อมได้
ฮอดบ้านปึ๊บอืม
ได้ทั่วประเทศเลย
ซื้อปุ๊บพี่น้อง สำบายสำบาย
มีอาหารการกินเพียบ
บ่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตคุมื้อนี้
บ้านเรา ห่างไกลโรคโควิด
ต่างคนก็ต่างดิ้นรนเนาะเพื่อความอยู่รอด
ไม่มีแล้ว
หากินไปถนัดไผถนัดมัน
โรคโควิดในอำเภอเราสโคกไม่มี มันไม่ให้มาก็ฝังไว้ในดิน
นี่ก็อีก อ่า มุมหนึ่งของไอ้รถพุ่มพวงคือกัน นี่ก็หาอยู่หากินนี่แม้แต่เขาสิเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็ยัง ดิ้นรนพี่น้องอ่า แม่หญิงเขาก็บ่ด้อยคือกันเด้อ อ่านี่หากินได้คือกันพี่น้องพอได้มีความกล้ากล้าเฮ็ดกล้าทำพี่น้อง